มาจ้าเด็กๆ มากันพร้อมแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแอนมี กิจกรรมสนุกสนุกอีกแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสนุกนั้นนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆดูฟังแล้วก็ทำตามไปเลยนะคะ เพราะว่าอนุบาล3แล้วทำไปเลยค่ะ3อย่างดูทำแล้วก็ฟัง โอเคค่ะพร้อมนะคะกรรไกร นี่นะคะกรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เคยเล่นแล้วใช่ไหมคะ เห็นสนุกสนุกเคยเล่นกันแล้วหลายรอบคราวนี้เราจะมาเล่นเร็วนิดนึงนะคะพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร เก่งมากๆเลยค่ะฝากเด็กๆไปฝึกเล่นที่บ้านนะคะถ้าใครฝึกบ่อยๆนะคะมันก็จะเล่นได้ดีขึ้นค่ะเอาละค่ะเมื่อเรา ได้เล่นไปแล้วคราวนี้ครูแอนบอกว่ามีกิจกรรมสนุกๆใช่ไหมคะ กิจกรรมสนุกนั้นคือกิจกรรมมารู้จักกับตัวเลขค่ะนี่คือเลขอะไรคะอ๋อตอบได้อยู่แล้วเพราะว่าเคยรู้มาแล้ว ต่อไปค่ะต่อไปค่ะต่อไปค่ะ คุณครูไม่เรียงนะคะ เลขอะไรเอ่ยถูกต้องค่ะ เลข9นะคะ นี่ล่ะ อ๋อ มี1กับ0เลข10นั่นเอง อีกตัวค่ะอีกตัวค่ะเลข2ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ ใช่เลยค่ะเลข8นะคะตัวนี้ค่ะ เลข5ถูกต้องค่ะ อุ๊ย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 ห้องคุณครูนุชตอบเสียงดังเลยค่ะเลข3จ้า ห้องครูแอนอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ นี่เลขอะไรเอ่ย เลขอะไรนะ เลข9ค่ะ ต่อไปต่อไปอ๋อทุกคนตอบได้หมดเลยค่ะเลข1แล้วก็เลข4เมื่อกี้ มีคนสังเกตไหมคะว่าตัวเลขที่ชูขึ้นมาเมื่อกี้มีกี่ตัว ถูกต้องนะคะมี10ตัวนั่นเองแต่คุณครูยังไม่ได้เรียงนะคะคราวนี้เราจะลองมาเรียงลำดับจากน้อยไปหามากก็คือเริ่มจาก1ไปถึง10ซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นทีละ1นั่นเองนะคะ เริ่มเลยค่ะเริ่มจากเลข1ต่อมาเป็นเลขอะไรนะคะ 2รอก่อนค่ะรอก่อนค่ะรอคุณครูก่อนนะคะ2แล้วก็3ค่ะถูกต้องอุ้ยทำไม่ทันเด็กๆเลยค่ะเด็กๆบอกว่า3แล้ว4 4แล้วก็5ใช่ไหมคะ5แล้วอะไรนะคะ6อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ ตัวเลขคุณครูมาเยอะแล้ว เอาไปอยู่ใกล้ๆกันหน่อยนึงนะคะ6แล้วก็ ถูกต้องค่ะ7แล้วก็8ค่ะสุดท้าย ยังไม่สุดท้ายค่ะ9แล้วก็10อุ๊ยที่10ไม่มีที่อยู่เลยทำยังไงดีนะ เดี๋ยวนะคะขยับที่ให้ที่10อยู่ก่อน นี่คือ9แล้วก็10แน่เห็นไหมคะเมื่อเรียงตามเรียงลำดับจากน้อยไปหามากก็จะเริ่มจาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพิ่มขึ้นทีละ1นั่นเองนะคะคราวนี้ ขอเวลาคุณครูแอนไปหา อุปกรณ์หรือไปหาสิ่งของแป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะรอคุณครูแป๊บเดียวค่ะ
ได้มาแล้วค่ะเด็ก
เด็กๆนี่ไง เนี่ยค่ะของที่คุณครูได้มาได้มาแล้วเรามาช่วยกันนับนะคะ เด็กๆนับช่วยคุณครูด้วยค่ะนี่คือ1สาลี่1ผลแทนด้วยเลข1ค่ะ นี่นะคะต่อไปค่ะตะกร้าต่อไปตะกร้า นับค่ะ1และ2แทนด้วยเลข2นะคะ ต่อไปตะกร้านี้นะคะ นี่1 2และ3ค่ะแทนด้วยเลข ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะตะกร้าต่อไป นี่เลยค่ะช้อนช่วยนับค่ะ1 2 3และ4แทนด้วยเลข4นะคะต่อไปส้อมค่ะส้อมมีเท่าไหร่นับค่ะ1 2 3 4และ5แทนด้วยเลข5ถูกต้องค่ะ ตะกร้านี้ค่ะต่อไป มีเท่าไหร่นะลองนับสิ1 2และ3ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดค่ะ4 5และ6แทนด้วยเลข6ถูกต้องค่ะ ตะกร้าต่อไปค่ะ ตะกร้านี้เลยค่ะสีไม้นะคะ เด็กๆลองนับสิคะมีเท่าไหร่1 2 3 4 5และ 6ยังไม่หมดค่ะ7แทนด้วยเลข7ถูกต้องนะคะ ตะกร้านี้มาดูเลยค่ะ มี1 2 3 4 5 6 7และ8ค่ะแทนด้วยเลข8นั่นเอง ตะกร้า นี้ก่อนดีกว่านะคะตะกร้านี้ค่ะ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหแทนด้วยเลข9เด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆนับเร็วด้วยตะกร้าสุดท้ายนะคะมีเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แทนด้วยเลข10เก่งมากๆเลยนะคะ นี่คือค่าของจำนวนตัวเลขเห็นไหมคะเด็กๆรู้ได้โดยการนับเอาล่ะคุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆรู้จริงหรือเปล่าจำได้จริงหรือเปล่าเอางี้ค่ะเด็กๆเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปหาสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัว ที่อยู่ในบ้านนะคะ อะไรก็ได้หยิบมาจำนวนเท่านี้ค่ะ นี่เลยเท่าไหร่คะโอ้โห เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยนะคะไหนๆหยิบได้หรือยังได้หรือยังอ๋อได้แล้ววางไว้ค่ะนี่คืออย่างที่หนึ่งนะคะต่อไปเตรียมลุกค่ะเตรียมลุกค่ะหยิบสิ่งของอะไรก็ได้เช่นเคยมาอีก เท่านี้ค่ะ เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะหยิบมาได้หรือยังคะหยิบมาแล้วเอามาวางกองรวมกันไว้นะคะแล้วก็มา หาตัวเลขมีตัวเลขไหมคะไม่มีไม่เป็นไรค่ะแต่ให้จัดกลุ่มไว้ว่ากลุ่มหนึ่งมีจำนวน1ชิ้นอีกกลุ่มหนึ่งมีจำนวน3ชิ้นคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าคะ ขอคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนิดนึงนะคะ